สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ อยู่กันที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ โอ้นี่มีช่างมาทำการก่อสร้างกันเยอะเลยนะ เร่งงานกันน่าดูเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาทำถนนนะครับ ตอนนี้ทำถนนทางเข้าตัวอาคารสถานีหลังใหม่นะ ก็เดี๋ยวนี้เราชมรถไฟรอบบ่ายกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มจาก 171 นะครับ เป็นขบวนแรกนะ ก็ไม่ได้ถ่ายมาประมาณ 3-4 วันนะครับ วันนี้ก็กลับมาถ่ายรถไฟให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งนะ มาแล้วครับขบวนแรกนะครับ รถเร็วที่ 171 กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกนะครับ 15:18 นาทีนะครับ ตอนนี้ ล่าช้าแค่ 3 นาทีนะครับ จริงๆ ตั้งแต่ขบวนรถย้ายมาออกที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ส่วนใหญ่จะออกต้นทางทำเวลาดีนะ ไม่เหมือนตอนที่อยู่หัวลำโพงนะครับ ต้องผ่านจุดตัดทางรถไฟเครื่องกั้นเยอะนะครับ บางทีก็ทำให้ขบวนรถล่าช้าต้นทางเยอะเลยนะ กว่าจะมาถึงราชบุรีนะครับ โอ้ไฟสว่างมาแต่ไกลเลย QSY 5241 นะครับ แป๊บเดียวนะ วิ่งผ่านไปเลยนะครับ ไม่ถึง 1 นาทีนะครับ ชมกันต่อนะครับ 15:44 นาทีนะครับ เอ๊ะทำไมเสียงล้อเป็นอย่างนี้นะ ธรรมดาที่ 251 นะครับธนบุรีประจวบคีรีขันธ์วันนี้ใช้อัลตอม 4135 นะ ช้าอยู่ 12 นาทีนะครับ ก็มีผู้โดยสารขึ้นหนึ่งคนนะที่บ้านคูบัวนะวันนี้ เดี๋ยวหลีก 254 นะครับ ที่บ่อตะคร้อนะ สถานีถัดไปนะครับ โอ้โห ควันดำเลยนะ อ้าว เอารถมาจอดนี้เหรอ อ๋อ
เช้ามาไม่ทันไง
อ๋อ
รถจะข้ามมาไม่ทัน
16 นาฬิกา 6 นาทีนะครับ มาชมธรรมดาที่ 254 นะครับ หลังสวนธนบุรีนะครับ ช้า 74 นาทีเลยนะวันนี้ โอ้ เสียงเครื่องดังมากเลยนะ 4411 นะครับ อัลสตอม 4411 นะครับ ไม่มีผู้โดยสารขึ้นลงนะ 254 นะ พ่วง 7 คันนะครับวันนี้ มาเจอกันเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ